สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatbaนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับที่กดได้แล้วขอบคุณมากๆเลยครับมาวันนี้นะอยู่เหมือนเดิมนะมี สี่พัน เพชรนะครับมาเปิด สามพัน แน่นอนนะ แต่ก็กำลังตัดสินใจว่าจะเปิด ที วาย หรือว่าจะเป็น Carnival นะ แต่ผมขอเป็น ที วาย ดีกว่านะ ที วาย ที วาย น่าลุ้นกว่านะครับมา ขอสักสองแสงไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปย่อย ถ้าได้ตัวที่ไม่ได้ใช้นะเอาไปย่อยแล้วก็จะไปเปิด สองหมื่น แต้มดูนะฮะ มาฮะอีกแสงหนึ่งอีกแสงหนึ่งแล้วก็กดเลย กดเลยฮะจังหวะนี้ สวยแน่นอน ที วาย แน่นอน ซี เอ็ม เฮ้ยบาซ่าว่ะ ยังไงวัยรุ่นโอ้โหเบรดี้ครับหนึ่งร้อยหนึ่งนะ ไปฮะเดี๋ยวเราต่อกันเลยนะเอาไป แลกนี้เลยเพราะว่าผมไม่แลกไอ้นู่นละ ไม่แลกแต้ม ที วาย ละ แลกไอ้นี้เลยนะฮะ ได้ไหม ถึง สองหมื่น พอดีไป เดี๋ยวเราเปิดอันนี้ต่อเวลาไปเลยนะฮะ ทีเดียวจบทีเดียวจบสวัสดีนะทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สองหมื่น ไป สองหมื่น point นี่ สองหมื่น point นะฮะเปิดอันเดียวพอ เดี๋ยวขอเปิดของฟรีไว้ก่อน ล้างดวงล้างดวงก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคไป สองหมื่นต่อสองหมื่นต่อมา มีสี่พันสองหมื่นนี่แหละมาดูกันนะ กดเลยใช่เลยแบบนี้มันใช่เลยขอแจมแจม โอ้โห โอเดกาด มันให้แค่นี้อ่ะเนี่ยแต่ว่าขายได้นะเป็นนักเตะขายได้นะฮะ ก็คือถ้าได้ร้อยสี่ก็คือแจ่มนะครับแต่นี้ได้ร้อยหนึ่งก็โอเคนะ ลองไปดูว่าจะขายได้สักเท่าไหร่นะ ลองดูลองดู อย่างน้อยก็ได้จากร้อยหนึ่งที่ขายไม่ได้กลับมาขายได้อ่าประมาณนี้ถือว่าคุ้มอยู่ไม่แย่ไม่แย่ โอเดกานะไว้ใช้ก็ได้ด้วยนะฮะ นี่สามสิบสี่สิบล้านพอไหวสบายสบาย นี่เลย สี่สิบล้านขายได้เลยนะโอ้โหก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับบาย